ฮัลโหล baby อ่ะฮัลโหล baby เก่งมาก ผมยาวไว้คักนะเจ้านี่คุณนะ
ไปขี่เครื่องบินมาตัดอยู่ยโสธร
อะไร โอ้
เสียบคัก
ทำไมกินเก่งจังเลยเนี่ยไอ้ต้า baby ของแม่เนี่ย แม่กินแล้วนะเกี่ยว อ้าม อึ๊บนี่แน่อุ้ยคุณนะ เอ้าคุณนะคุณนะเอ้ยจะมันเห็ดคือ
พี่ซุปเลยนะ
อืม
จ้า
อ้าวอ้ามเกี้ยวอ้ามงำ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 ยัมมี่ห่วย เฮียใส่เสือเลยอะ
ข้าวมันไก่
เอามันไก่กินได้ตั้งแต่อันกินได้สองมื้อ
อืม
อร่อย
ปรุงน้ำจิ้มไว้ด้วย ใส่น้ำตาลก็น้ำปลาอีก
ปรุงเอาแล้วแต่คนชอบอ่ะ
แล้วแต่คนชอบ
อร่อยจังเลย อ้ำมันน่ะเฮ้ย
เพื่อนนะอะไรบ้างนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นผู้สาวแล้วจ้ะเนาะเฮ้ย
นี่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  นี่อย่ามากระดับ เอ้ย
ใช่ปะลูก
อะไรวะ อ้าว
อย่าฝากยิ้มแล้วถ่ายกินคน
เดี๋ยว อ้าม ว่าถ่าผู้ใดเด้อสิไปแล้วนี่
เอาสิไปแล้วดิ
ห่วยกลับมาประชุมบ่าย 2
โอ้
เดี๋ยว ไปเรียนภาษาอังกฤษจะเข้า
ว่าอย่าลืมอันแก้วน้ำด้วย
เดี๋ยวสิอันพอดีได้ไล่อันส่วนตัวอันคุณครูมาแล้วสิได้สนทนากับคุณครูเป็นภาษาอังกฤษ
สรุปแล้วแม่เรียนพิเศษหรือลูกเรียนพิเศษ
มื้อเช้านี่คุณครูเว้าบ่ค่อยดำน้ำด้วยนะ
อืมอืม
คุณครูเว้าค่อยดำน้ำฟังเอาแต่ว่ายังมาออนไลน์ แอดเพิ่นขอไลน์ส่วนตัวแอดคุณคุยไลน์ส่วนตัว
โอ้
มันเพิ่นก็ถามว่า โตเกียวจักปีแล้ว
อืม
ได้ยินแต่ว่า year old year old จักปีก็ว่า one one
หวานบ่ หวานยังล่ะหวาน2 เดือนบ่
โอ้ยปริญญาสาม
เพิ่นสิว่าอันคือบ่มาของเนี่ยสิว่าเนี่ยเนาะ
เพิ่นถามอยู่ว่าเพิ่นก็สิว่าอัน เพิ่นก็สิว่าคันแม่น2 ปีแล้วเพิ่นก็สิแนะนำให้เอามาโรงเรียนจังซี่นะ เอาลุงมาแย้วเหรอ
เอ้า
อ่ะยำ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 อ่าปะอ่ะอืม
แถวนี้
ครับผม
พรุ่งนี้ลุงก็จะกลับแล้วนะตอนเช้านะลุง
โอ้พยาก วันแรกเฮ็ดอะไรกินนะฮะ
คือหยัง
วันแรกเฮ็ดเนื้อย่างกินนะ
แม่น
ซิมฝีมือแพรวพราวกันน่าจะห่อนเฮ็ดดีบ่
มันมีหมอนเนื้อย่างเลยล่ะ
ทั้งหลายอย่างทั้งหมด
เอาหมอเจ้าห่อนนี่เลยเหรอหมอสุกี้
มาทุกกิน
เออ ก็ได้
พี่น้องมาแล้วเขาจะได้ซิมฝีมือแพรวพราวอุ้ยพอดีจะถ่ายคลิปแพรวพราวทำอาหาร
น้องก็มัน
อ่ะเลยอ่ะ ใกล้ๆค่ะ
เปล่าลงมาสั่นลูก
นะคะเมื่อกี้
เขามันไกลน่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวให้อยู่เดี๋ยว
เอ้างำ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 
เออพอดีก็มันยังกินแพรวพราว
อ่ะ
เขาสิไปเดอะมอลล์ ไปยังกับแพรวพราว
ไปอันนั้น ไปยูเนียนมอลล์
ยูเนียนมอลล์
ที่ไหนนี่ในกรุงเทพหรือ
สิไปซื้ออันกระเป๋ามาแพ็คเสื้อผ้าสิไปซื้อเสื้อผ้ามาแพ็คกระเป๋า
อยู่ไหนมันจะมี
แพ็คมือเดียว
ไปนอกไงพวกไปเสื้อผ้าไปนอกกระเป๋าไปนอก
เขาบอกว่าเป็นต่างประเทศเขาแพ็คกระเป๋าแบบเตรียมตัวแต่ว่าแพรวพราวยังไม่ทำอะไร
วินาทีสุดท้าย
ไปซื้อค่ะไปซื้อถ้าว่าซื้อ
ไม่ข่อยเอฟสุดไม่ข่อยเอ็นเอฟสุดไปแล้วเนี่ย
อ่ะลูกอ่ะ
อ้าว
เสีย
รอเขาเสียแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยมาลูก
กินก่อนลูกกินก่อน
แม่ป้อนข้าว
ประหยัดอิ่มก่อนเด้อ
ไปบัดนี้
แล้ววุ้ยมูกินได้อิ่มก่อนแล้วเนี่ย
กินกินก้นโคกด้วย
นี่
ไปอันซุปครบอัน
เฮ้ย เอาเนี่ยล่ะ
ก็เป็นจากคนมาหลังจ้อยให้ดูเลย
เบิ่งมากนี่ถ้ามาจอดเนาะ
ครับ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 เบิ้งหนาซื่อๆดอก จุบแน่
มืออีหลี
จุบได้บ่ จุบหน่อย
อันกิ่งมาหาเขาตีเขาเหรอ
ไม่ได้หรอ
ว่าเป็นไหนได้เอ๊ะคือร่างกายเขาเนี่ย นี่เขาก็ถอยออกไปนี่เขาจะกิ้งมา
แม่ตาให้กิ่งมาหาแม่แล้ว
อืม
ข้าวหนึ่งหูเมื่อขึ้นพูนอยู่หน้าต่าง
เออไปอยู่แก่
ป้ายกก่อน
เออ
นี่จะส่งปาก
เอามาเขาขาย
คนหมดแยกกินไข่เลย
กินบ่ กินบ่
เขาทั้งอย่าง
มาเดี๋ยวพี่
กำลังทดสอบกาแฟคุมหิวอยู่ค่ะ
จ้าไปอย่างเดี๋ยวไปคิวบนมือว่าน
ป้ากินไข่
พี่เบ
คนหมดแยก
แต่ว่าสั่นว่าไม่เป็นไข่
ไปอันนี้ยังไงนะโอ้เขาโดด
สิบ่กินโพดบ่กินเหลือ
ไปอันโอ้เขาโดดมานะ เอาสือมาเผื่อเนาะ อืมเอาโวคาโดปะ เอาโวคาโดปั่น
โอเคครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย FC เร็ว บ๊ายบาย FC เร็ว
เบิ่งนะเบิ่งนะเบิ่งนะ
เออเนี่ยเล่นเล่นโอ้ยเล่นเล่นเล่นบ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว
ทูครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ยกมือขึ้นเลยลูก
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สองมือพนมขึ้น ทูครับทูครับก่อน
นี่เก่งมาก เอาอีกปะ อันเนี้ย อีกปะ
หนูจะกินตัวเสือ
โอ้ยยังยังยัง
กินได้เสือไปด้วยนะ อ่ะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะ